ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ที่ สิบแปด เดือนที่ สาม ในหัวข้อเรื่อง เราดำเนินชีวิตอยู่เหนือพื้นฐานของโลกนี้ ถ้าท่านทั้งหลายตายกับพระคริสต์พ้นจากพื้นฐานของโลกแล้ว ทำไมท่านจึงมีชีวิตเหมือนกับว่าพวกท่านยังอยู่ฝ่ายโลก ทำไมท่านยอมอยู่ใต้กฎต่างๆ โคโลสีบทที่สองข้อที่ยี่สิบ พี่น้องคะ การบังเกิดใหม่ทำให้คุณไม่ได้เป็นของโลกนี้ คุณมาจากเบื้องบน โคโลสีบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสองกล่าวไว้ชัดเจนมากว่า เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่ คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก พี่น้องคะ ทำไมพระเจ้าจึงต้องการให้คุณแสดงความรักต่อสิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งของที่อยู่ในแผ่นดินโลก นั่นเป็นเพราะว่าชีวิตของคุณมาจากเบื้องบน ดังนั้นสิ่งของในแผ่นดินโลกจึงไม่ควรส่งผลกระทบต่อคุณ จงสังเกตอีกครั้งว่าสิ่งที่กล่าวไว้ ถ้าท่านทั้งหลายตายกับพระคริสต์พ้นจากพื้นฐานของโลกแล้ว ทำไมท่านจึงมีชีวิตเหมือนกับว่าพวกท่านยังอยู่ฝ่ายโลก ทำไมท่านยอมอยู่ใต้กฎต่างๆ คุณดำเนินชีวิตอยู่ในและจากสวรรค์ ดังนั้นจงมุ่งความสนใจไปที่สิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรสวรรค์ที่คุณอยู่ จงใช้อำนาจเหนือพื้นฐานของโลกนี้ พระคัมภีร์กล่าวว่า คุณได้ถูกทำให้มีชีวิตร่วมกับพระคริสต์ เป็นขึ้นมาร่วมกับ และทำให้นั่งร่วมกับพระองค์ในสวรรคสถาน เอเฟซัสบทที่สองข้อที่ห้าถึงหก นั่นคือสถานที่ของคุณ อาณาจักรแห่งชีวิตของคุณ และที่นี่คุณดำเนินการ พี่น้องคะ คุณอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมของพระคริสต์ ที่ซึ่งชีวิตแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ทุกสิ่งล้วนเปี่ยมไปด้วยพระสิริ คุณควบคุมเหนือสถานการณ์ เหนือองค์ประกอบต่างๆของโลกนี้อย่างเบ็ดเสร็จ ไม่มีความล้มเหลว ความอ่อนแอ ความพ่ายแพ้ ความเจ็บป่วย โรคภัย ความยากจน หรือสิ่งเชิงลบใดๆของชีวิต นี่คือความเข้าใจที่พระวิญญาณต้องการให้คุณมี ตามที่ได้สื่อสารไว้ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาในสวรรค์ที่รัก ขอบพระคุณที่ทำให้ข้าพระองค์เป็นพลเมืองแห่งสวรรค์ ด้วยการดำเนินชีวิตตามหลักการแห่งสวรรค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมของพระคริสต์ ที่ซึ่งข้าพระองค์มีและประสบกับพระสิริ ความชอบธรรม ชีวิต และความเป็นอมตะ ความชื่นชมยินดี สุขภาพ สันติสุข ความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์